Nissan Navara เอ็น พี สามร้อยครับ ลูกค้าเข้ามาการสตาร์ทไม่ติดนะ อันนี้เปิด on แล้วนะ นี่นะสตาร์ทไม่ติดเลยนะ ไม่ติด โรคประจำตัว ดูฟิวส์ครับ ฟิวส์สิบแอมป์ ที่ เอ ที อี ซี ยู ดูดิว่าฟิวส์สวิตช์เกียร์ว่างขาดไหมขาดไหม้เลย เดี๋ยวลองเอาฟิวส์สำรองใส่อ่ะใส่ไปแล้วนะลองสตาร์ทดิอ่ะเรียบร้อย
หวานเจี๊ยบ
ติดแล้วครับ สวิตช์เกียร์ว่างเสียครับ แล้วก็ฟิวส์มันก็จะขาดขาดก่อนของครับ